สวัสดีครับวันนี้น้องจะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ ก็อะกา ตอ อะ ตา ยออะยาดอ เอ อา อา อา
โอเค สระอะไรครับ
สระ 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 สระอีครับ
โอเค สะกดยังไงครับ
ดอ อีดี
โอเค
ตอ อี ตี
เก่งมาก
ปออีปี
เออ
มออีมี
เก่งมากครับ สวัสดีครับหน่อยคร
สัวัสดีครับ
บ